สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะมื้อนี้แม่หมอกสิมาดูดวงไพ่ยิปซีของคนเกิดวันพุธในเดือนธันวาคม 2563 มาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันนะคะก็ได้10ดาบกับ The World นะคะก็หมายถึงว่าเจ้าชะตานี่ ลำบากเนาะค่ะมีภาระ รับผิดชอบสูง หรือบางเทื่อนี่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็สิไปได้สวยดวงรุ่งนะคะ ถ้ามีธุรกิจเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าก็สิไปได้ดีนะคะ หรือบางที่ ถ้าป่วยนะคะก็สิได้รับการผ่าตัดต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะการงานก็ได้ เก้าไม้กับไพ่ราชินีนะคะ Nine of Wands กับ The Empress กะ งานที่ทำนี่ก็หนักเหนื่อยเนาะค่ะความรับผิดชอบสูง มีปัญหาเรื่องงานนะคะ ถ้าทำงานประจำเนาะค่ะ มีความคิดว่าอยากสิไปเฮ็ดที่อื่นนะคะ ที่จริงแล้วนะคะ คนเกิดวันอังคารในเดือนท่าน คนเกิดวันพุธในเดือนธันวา ขออภัยค่ะคนเกิดวันพุธในเดือนธันวานี่ มีผลงานโดดเด่นนะคะ ถ้าได้เฮ็ดงานกับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็สิได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ดวงเสริมดวงเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการเงินค่ะ การเงินนี่ก็ได้หนึ่งถ้วยกับควีนเหรียญนะคะ ก็หมายความว่าการเงินดีมีโชคลาภจากคนในครอบครัวนะคะ การเงินของมือ มีทรัพย์สินเป็นของส่วนตัวนะคะ หรือว่าในขณะนี้ บ่มีทรัพย์สินเป็นของส่วนตัวแต่ว่าต่อไปในอนาคตสิต้องมีแน่นอนนะคะต่อไปในด้านความรัก ได้ไพ่อัศวินใหม่กับเด็กเหรียญนะคะ ไพ่อัศวินใหม่กับเด็กเหรียญ หมายความว่านะคะ มีคน เข้ามาให้ความสนใจ พอมีเสน่ห์แก่ฝ่ายตรงกันข้ามนะคะเจ้าชะตาคนเกิดวันพุธนี่ เป็นคนมีเสน่ห์เนาะค่ะ ถ้ากับคนฮักเนาะค่ะก็มักสิ มีปัญหากันเล็กน้อยนะคะ แต่ ภายหลังนี่ก็ กลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ เนื่องจากเกิดปัญหายุ่มยิ้มนะคะเป็นคนเกิดวันพุธนี่ อาจสิเป็นคนมีเสน่ห์ก็เฮ็ดให้มีปัญหาในครอบครัวนะคะ มีปัญหาในครอบครัวในกรณีที่มีครอบครัวแล้วและมีปัญหากับ คู่ฮักนะคะ สิเฮ็ดให้บ่เข้าใจกันแต่ว่าภายหลังก็ ปรับ กลับเข้ามา ปรับความเข้าใจกันได้คือเก่าเนาะค่ะ ต่อไป ไพ่สรุปนะคะได้หญิงแกร่งกับ10เหรียญก็หมายถึงว่า คนเกิดวันพุธนี่ขยันอดทนนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการนี่มีโอกาสรวยหลายล้านเนาะ สาธุเนาะค่ะ แม่หมอก็ขอให้เป็นดังคำทำนายนะคะ ขอให้รวยให้รวยนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ ขอให้เป็นร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองมากมายนะคะ สมดังคำทำนายเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อน คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ